จงละความกระวนกระวายของท่านไว้กับพระองค์ เพราะว่าพระองค์ทรงห่วงใยท่านทั้งหลาย พระเจ้าที่รัก เวลานี้ลูกระลึกถึงพี่น้องของลูก ที่กำลังเผชิญกับปัญหา มีความกังวลมากมาย ทั้งเรื่องของความเป็นอยู่ การหาเลี้ยงชีพ สุขภาพ ความเจ็บป่วย ความสัมพันธ์ ขอพระเจ้าช่วยพวกเขา ที่พวกเขาจะนำเอาความกังวลที่อยู่ในใจ เข้ามาร้องทูลต่อพระองค์ ขอการช่วยเหลือ ขอการช่วยกู้ และขอการปลดปล่อยที่มาจากพระองค์ ขอพระเจ้าช่วยให้พี่น้องของลูกรู้ว่า พระองค์ทรงยิ่งใหญ่เหนือกว่าปัญหา เหนือกว่าสถานการณ์เลวร้ายทั้งหมดที่พวกเขาเผชิญ ขอพระเจ้าเป็นคำตอบเมื่อเขาร้องทูลต่อพระองค์ ขอสันติสุขที่เกินความเข้าใจ ปกคลุมเหนือความคิดและจิตใจของพวกเขา ลูกอธิษฐานวิงวอนในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน